บทอ่านจากหนังสือวิวรณ์ นมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนม์ตลอดนิรันดร ผู้มีชีวิตทั้งสี่ตนต่างมีปีกหกปีก ตาอยู่รอบตัวและอยู่ใต้ปีก ต่างร้องสรรเสริญตลอดวันตลอดคืนโดยไม่หยุดเลยว่า ศักดิ์สิทธิ์ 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 องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ผู้ทรงดำรงอยู่ในอดีต ผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบัน และผู้เสด็จมา เมื่อผู้มีชีวิตทั้งสี่ตนถวายคำสรรเสริญ ถวายพระเกียรติและขอบพระคุณแด่พระองค์ ผู้ประทับอยู่บนพระบัลลังก์และทรงพระชนม์ตลอดนิรันดรนั้น บรรดาผู้อาวุโสทั้ง 24 คนจะกราบลงเฉพาะพระพักตร์พระผู้ประทับบนพระบัลลังก์และนมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนม์ตลอดนิรันดร และจะวางมงกุฎไว้หน้าพระบัลลังก์พลางทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ พระเกียรติและพระอานุภาพ เพราะพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่ง และทุกสิ่งถูกสร้างและดำรงอยู่ตามพระประสงค์ของพระองค์ บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิว เมื่อเขาเห็นพระองค์ก็กราบนมัสการ บรรดาศิษย์ทั้ง 11 คนได้ไปยังแคว้นกาลิลี ถึงภูเขาที่พระเยซูเจ้าทรงกำหนดไว้ เมื่อเขาเห็นพระองค์ก็กราบนมัสการ แต่บางคนยังสงสัยอยู่ พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ ตรัสแก่เขาเหล่านั้นว่าพระเจ้าทรงมอบอำนาจอาชญาสิทธิ์ทั้งหมดในสวรรค์และบนแผ่นดินให้แก่เรา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา ทำพิธีล้างบาปให้เขาเดชะพระนามพระบิดา พระบุตรและพระจิต จงสอนเขาให้ปฏิบัติตามคำสั่งทุกข้อที่เราให้แก่ท่าน แล้วจงรู้เถิดว่าเราอยู่กับท่านทุกวันตลอดไป ตราบจนสิ้นพิภพขอเชิญเงียบสักครู่หนึ่งเพื่อไตร่ตรองพระวาจา
นมัสการองค์พระเจ้า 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 น นมัสการองค์พระเจ้า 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 นมัสการองค์พระเจ้า
บทภาวนา ข้าแต่พระเจ้าแห่งความเมตตา พระองค์ทรงโปรดให้คนตาบอดได้เข้าใจ ตระหนักว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา เพื่อช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้กลับใจ โปรดเมตตาช่วยขจัดสะเก็ดออกจากดวงตาข้าพเจ้า และทรงนำให้นมัสการพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ไถ่ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในความเสียใจของข้าพเจ้าทั้งหลายและทั้งที่เรายังมีบาป ขอทรงโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รักพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ ขอแสงสว่างจากพระองค์โปรดนำเราในการเดินทางร่วมกัน ด้วยจิตหนึ่งใจเดียวกัน เช่นบรรดาอัครสาวกครั้งแรกเริ่ม ขอพระคุณพระพรของพระเยซูคริสต์เจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ทรงสถิตอยู่กับเรา เพื่อจะได้ร่วมกันสรรเสริญพระองค์ในความสนิทสัมพันธ์กับพระจิต และเป็นประจักษ์พยานต่อคนรอบข้าง อาเมน